สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีและขั้นตอนนะครับ การย้ายแอปธนาคารกรุงไทยนะครับ จากมือถือเครื่องเก่าเครื่องนี้นะครับ วันนี้จะย้ายมาใช้งานที่มือถือเครื่องใหม่ก็คือเครื่องนี้ครับ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะย้ายเครื่องนะครับ ก็คือเราต้องเอาซิมนะครับ เบอร์มือถือที่เราแจ้งไว้กับธนาคารกรุงไทย มาใส่ในมือถือเครื่องใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็เครื่องใหม่จะต้องเข้าไปปิดสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ต้องใช้เน็ตจากซิมตามเบอร์มือถือที่เราได้แจ้งไว้กับธนาคารเท่านั้นนะครับ โหลดแอปกรุงไทย Next มาติดตั้งในมือถือเครื่องใหม่นะครับ เปิดขึ้นมาในหน้าแรกนะครับ ก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้กดคำว่าเริ่มใช้งานนะครับ หน้าคำแนะนำหน้านี้นะครับ ให้กดปุ่มถัดไป หน้าข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับ ให้ติ๊กยอมรับแล้วก็กดถัดไปครับ หน้านี้ก็กดติ๊กนะครับ2ช่องแล้วก็กดถัดไปอีกทีหนึ่งครับ ในหน้าอนุญาตให้เข้าถึงกล้องนะครับ หน้านี้ต้องกดคำว่าอนุญาตนะครับ แล้วก็ในหน้านี้ครับเป็นหน้าที่ยืนยันข้อมูลเลขบัตรประชาชนนะครับ สามารถที่จะเอาบัตรประชาชนนะครับ มาถ่ายรูปนะครับ ตามกรอบตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะกรอกเลขบัตรประชาชนเองก็ได้นะครับ ถ้าต้องการกรอกข้อมูลเองกดคำว่าใส่ข้อมูลด้วยตนเอง ในหน้านี้ก็ให้ใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลักของเราลงไปครับ ใส่ครบเรียบร้อยให้กดปุ่มคำว่าเสร็จสิ้น แล้วก็กดคำว่ายืนยันสำหรับในหน้านี้นะครับคำแนะนำการสแกนหน้านะครับ ให้กดคำว่าเริ่มสแกนใบหน้า ในหน้านี้เราก็เริ่มสแกนใบหน้านะครับ ให้สแกนตามคำแนะนำบนหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับในหน้านี้ครับก็เป็นหน้าที่ให้กรอกเลข OTP นะครับ ที่ธนาคารได้ส่งมาให้ตามใน SMS นะครับสำหรับในหน้านี้ก็ให้ยืนยันรหัสพิน 6 หลักตัวเดิมนะครับ ของแอปธนาคารกรุงไทยนะครับ ที่เราได้ตั้งไว้นะครับและตอนนี้นะครับขั้นตอนนะครับ การย้ายเครื่องก็คือถือว่าสำเร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ในหน้าจอนี้นะครับ ให้กดปุ่มคำว่าถัดไปนะครับ กดถัดไปเรื่อยๆได้เลย ในหน้าการอนุญาตส่งการแจ้งเตือนนะครับ แนะนำให้กดคำว่าอนุญาต นะครับ ถ้าขึ้นคำว่าเริ่มต้นใช้งานตรงนี้นะครับ แสดงว่าเราย้ายเครื่องก็คือสำเร็จแล้วนะครับ หน้านี้ให้กดปุ่มคำว่าเริ่มต้นใช้งาน และตอนนี้นะครับ การย้ายเครื่องก็คือถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปเช็คยอดเงินนะครับ หรือว่าใช้งานแอพกรุงไทยนะครับ ใน โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ข้อมูลนะครับ ก็จะมาครบเลยนะครับ เราสามารถที่จะเช็คยอดเงินนะครับ ดูยอดเงินในบัญชีได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าได้มีการย้ายเครื่องนะครับ มาใช้ที่เครื่องใหม่ได้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเก่าเราจะใช้งานนะครับ แอพกรุงไทยไม่ได้แล้วนะครับ เครื่องเก่าก็คือสามารถลบแอปออกไปได้เลยนะครับ สำหรับวิธีและขั้นตอนนะครับ การย้ายแอปธนาคารกรุงไทยนะครับ วิธีก็จะมีเท่านี้เลยนะครับ คลิปวันนี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ